เอาแปดเดือนแปดเดือน
แปดเดือน
อืม ทีเนี้ยแล้วแล้วทีเนี้ยพอพอพอรู้รู้ว่าลูกท้อง ตัวเองไป
ไม่ ไม่ได้พูดอะไรมาก ก็ว่า เออ ปรึกษาทางครอบครัว ทาง
อ่า
ทางแม่ของลูก
อืมอืม
ก็ตกลงกัน ก็ ก็โอเคอยู่นะครับ ก็
ก็โอเค แล้วก็ในระหว่างนั้นก็คือไม่ได้ไปหากัน
ครับ ไม่ได้ไปหา
ก็แค่อาจจะคุยกันจบแล้ว ก็ในระหว่าง เขาท้องก็ไม่ได้ไปหากัน เพราะว่าบริยูน้ำกันถูกบอ
แม่นครับ พอดี
จะคล้องกับมิชีของท้องอยู่แล้ว
แม่น ๆ
โอเค ซึ่ง เขาคุยกันแล้ว โอเค เขาเข้าใจ โอเคแล้วนี่นู่นในการรับผิดชอบจบผ่านไป แล้วจนว่าลูกคลอดถูกบอ
ครับ
ตัวเองในในในเวลานั้นก่อนคลอดหรืออย่างนี้เขาไปบวชหรือยัง
ก็บวชอยู่พรรษาหนึ่งครับผม เพราะว่ามัน
พรรษาหนึ่งนี่กี่เดือนอ่ะ
พรรษาหนึ่งนี่คือ
หก
สาม เดือน แต่ว่าผมบวชอะ หก เดือน
เธอบวชหกเดือน
แม่น
โอเค บวชตอนบวชคือเขาท้องอยู่
ใช่ครับ
โอเค
ซึก
แล้ว
ซึกออกมาแล้วก็ ปูแวแล้ว
ใช่ครับสึกออกมาก็คือแวแล้ว
ออกแล้ว
อ่า โอเค ทีเนี้ยพอ
เดี๋ยวนะเหตุการณ์ทั้งหมด เหตุการณ์ทั้งหมดนี้คือเข้าเข้าค่ายหรือยัง เข้าค่ายโตเกียวหรือยังคะ
ยัง ยัง ยังครับ
อ๋อทั้งหมด
ยังยังไม่เข้า
ทุกสิ่งทุกอย่างทีเนี้ยก็คือยังไม่ได้เข้าค่าย
ใช่ ใช่ครับ
เรื่องที่มันเกิดเนี่ยคือ
บอสยังไม่ได้ไปเจอถูกไหม
ยังยัง
ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้เป็นเรื่องเลย
ใช่ ใช่ครับ
บอสยังอยู่บอสยังอยู่วงเก่าอยู่เลย บอสยังอยู่หินเหล็กไฟอยู่เลยถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
ก็คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยตั้งแต่โตเกียวมิวสิกว่ามันอยู่ขอนแก่น
อืม
เรื่องเก่ามาล่างมาลอยแล้วโดนแล้ว แต่ว่ากับบอสโดนมาอะไรก็เกือบสองปี แต่ว่าโตเกียวเพิ่งมาอยู่นี่ตอน สามสี่เดือนเอง
ประมาณ ห้า เดือนหก
มีนา
เดือน
เรากี่เดือนแล้วเนี่ยห้าแล้วเหรอ
กุมภามีนา
เราห้าเดือนแล้วเหรอ
ใช่ ๆ
วุ้ยขนาดนั้นเหรอ นานมาก
อี พี หนึ่งเพราะว่าเจอกล้องเจอกล้องครั้งแรก อี พี หนึ่งเปิดตัวไง
เมษา
ใช่ๆ
มีนา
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 มีนา เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎาจะข่าวเดือนที่หาแล้ว ก็คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นเรื่องเนี้ย เรื่องนี้เกิดขึ้นก่อนที่มาอยู่ค่าย
อืม
เออ แล้วตอนอยู่ค่าย ก็รับทราบ
อืม
ก็บ่ได้เป็นหยัง
เดี๋ยวนะ ทีนี้ถามถามก่อนว่าบอสบอสไปเอากล่องมารวมงานหย่อนยัง
ย้อนทำงาน
เออ
ย้อนย้อนกล้องร้องเพลงได้
เออ
กล้อง entertain ได้ แล้วก็เห็นเห็นกล้องทำงานได้แล้วเห็นมานานแล้วจับตาดูมานานแล้ว
เออ
แล้วก็ คือ ตอนอยู่วงเดิมเนาะก็อยากเอาเขามาอยู่แหละแต่เขาไปบวช
อืม
เขาเลยไม่ได้ไปอยู่วงเดิม อาจจะไม่ถึงเวลาเขาเลยไม่ได้ถ้าเขาอยู่วงเดิมเขาอาจจะไม่ได้มานี่นะเพราะเขาอยู่ที่นั่นแล้ว
เออ
ตอนอยู่วงเดิมเนี่ยเห็นมองไว้แล้วได้เจอกันแล้วมีการพูดคุยกันว่าเออมาอยู่น้ำกันเนาะสิ
ก็เลยบอซื้อ
มันไปบวช
อืม
มันเลยบไดอยู่หมองห้ามบัดนี้พ่อมันสึกมาแล้ว ก็มาเกิดหมองไม่
ประจวบกับ ค่ายมาอยู่ตรงนี้ด้วยก็เอาเอากันมาเออ
ใช่ก็เลยก็เลยมาอยู่ที่นี่ เออพอมาอยู่โตเกียวแล้ว
ครับ
มีเงินมีคำมี เอฟ ซี
เออ ตอนนั้นผมก็แบบบ่ทันได้มีเงิน แบบบ่ทันได้ติดต่อไปหาลูกเจ้าของแม่นครับ
กะหาเช้ากินค่ำมาเตี๋ย
แล้วก็ทีนี้ก็ เออ พอได้มาอยู่กับบอส แล้วก็มีงานมีเงิน ก็ คิดหาลูกเลยครับผมก็เลยส่งเงินให้ทางลูกเลยครับก็
อืม
ติดต่อแม่เพิ่นไปว่าเออค่าใช้จ่ายหลายบ่มีมีลูกมีลูกตั้งแต่นี้
หมายถึงว่าก่อนหน้านี้ที่อาจจะบ่ได้ติดต่อไปเป็นประจำหรือว่าบ่ได้เข้าไปแบบว่าดูแลเต็มที่ในในฐานะแบบว่า
แม่นครับ
เอาโอเคถ้าเป็นพ่อแหละแต่ว่าเพราะอะไรเพราะเงิน
แม่นครับก็ยังหาเช้ากินค่ำแล้วก็
อะไรมันเป็นยังไง
แต่สปองยังยังเออ
ก็คือเลี้ยงปากเจ้าของกับบ้านมม
แม่นครับผมก็เลยแบบ ยัง เพิ่งเพิ่งสึกออกมาได้ประมาณเดือนหนึ่งก็มีงานกับบอสเลยครับบอสก็ก็เลยติดต่อมาเลยครับ
อ๋อ
อี พี หนึ่งก็ยังก็ยังไม่ได้มี เอฟ ซี เลยถูกไหมอี
ใช่ใช่ครับ
พี กระจังมาสั่งตอนนี้เรา
อืม
อี พี ยี่สิบ มันระยะเวลามันสั้นอยู่นะถูกไหมแบบอืม
ครับ
กว่ากว่ากว่าสิมา มี เอฟ ซี แบบนี้มีเงินแบบ
แม่นครับ
อืมอืมอืม
นี้เนาะ
แล้วก็อยู่วัดก็บ่มีเงินอยู่แล้วแหมครับอยู่อยู่วัดก็มี
บ่ได้บ่ได้ใช้เงินเนาะ
แม่นบ่ได้ใช้เงินอยู่แล้วครับ
บ่ได้หาเงินพร้อม
แม่นแล้วก็สึกออกมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็ บอสก็ติดต่อมาเลยครับ
อืม
ยังไม่ได้มีงานยังไม่ทำงานเลยครับ
อืม
ก็บ่ทันได้มีเงิน <coughs> แล้วก็จนมาหาบอสครับผมก็อยู่มามาอยู่กับบอส อี พี หนึ่ง
พอเริ่มมีกระแสได้ยินข่าวว่าจะได้ร้องเพลงบอสบิ๊ก
ครับ
เพลงนี้บอสบิ๊กจะได้ร้องบอสเลยเห็นกองว่าอยู่ร้องแทน
ครับ
แล้วเริ่มมีเงิน
ครับ
ก็เลยติดต่อไปหา ทางแม่ของลูก
ทางทางแม่ของลูก
แล้วก็ให้ทำการส่งมันบ่บัดเนี่ย
ครับผม
ส่งทุกเดือนทุกเดือนบ่หรือว่าส่งเดือนบางเดือนนึงเด้
แม่น ส่งทุกเดือนครับ
ทุกเดือนหลังจากที่เริ่มมีรายได้จริงๆถูกไหมเพราะช่วงนั้นก็ไปบวชอยู่ในวัด
ครับใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ก็คืออยู่ในวัดหกเดือน
แม่นครับ
ป้าดครึ่งปี
ทรงทรงเท่าที่ไหวล่ะเพราะว่ากล้องก็มี ทางครอบครัวกล้องเองด้วยที่ต้องส่ง
แม่นครับ
ก็เลี้ยงกินปากกินท้องตีนาลา ที่ทุกวันนี้ก็ส่งปกติ
ส่งส่งปกติ
เขาก็โอเค
โอเคครับก็
อืม
ถามข่าวถามข่าวอยู่ในตลอดครับ
อืม ก็ก็ส่งให้ลูกเหมือนเดิม
ใช่ใช่ครับ
อันนี้มันเป็นแบบนี้ส่งลูกในทุกๆเดือนเรื่องราวเนี้ยมันเกิดขึ้นแล้วแต่ว่า โอเคแหละเรารับรู้แต่ว่าเราต้องพูดไหมมันไม่มันไม่เป็นเรื่องของข่อยนึกออกบ่ นางไม่ได้ไปคบชูคบชู้สู่ชาย ตั้งสติก่อนเป็นยังข่อยขึ้นไปเลยว่า มึงเป็นยังมึง เอ้า
เป็นเรื่องส่วนตัว
ก็เป็นเรื่องส่วนตัวเขาแล้วเขาก็เคลียร์แล้วทางนั้นเขาก็โอเคแล้วแล้วเป็นเรื่องเกิดก่อนจะมาอยู่ค่าย ทุกอย่างอ่าเกิดขึ้นในเวลาที่ เกือบสองปีที่แล้ว อ่ะแล้วก็เกิดขึ้นเรื่อยๆเนาะจนมาอยู่โตเกียว ก็มีเงินมีคำก็ก็ไปเยียวยาหรือไปดูแลส่งในทุกๆเดือน
มันมันเป็นเรื่องที่เกิดมาโดดแล้วกับเป็นเรื่องที่เขาเคลียร์กันจบแล้วนะเออ
ใช่เอาเขาก็เคลียร์กันแล้วอ่ะก็เลยงงว่าแล้วงงว่าเป็นยังต้อง
เขาก็โอเคของเขาทั้งสองฝ่าย
เออแล้วเอาข่าวอีพวก ผีบ้าน่ะ
ใจเย็นค่ะ
ตกมันนะแหม อีเหี้ยนี่แบบแม่งจังไรชิบหาย
โอ้ ย
ตกมันแล้วอยาก พูดอยากอะไรแหม
ทุกมัน
อีชิบหายไปป่วงนี่แหม ถามว่า เออมากับ เอฟ ซี อาจจะ ชื่นใจน้องก้องวายุเป็นชายแท้ตอนนี้คอมเมนต์ ชายแท้ละอินละฟินมากขึ้น แต่กับกับขึ้นหรือตัวอยู่ว่าเออคนเรามันมีมันคนเรามันมีประวัติแต่ประวัติเขาไม่ได้คบชู้สู่ชายนะเธอ understand เขาซี่จริง
เขาเคลียร์กันแล้ว
เขาเย็บจริงถูกบ่แต่เขาเคลียร์แล้วถึงแม้จะมีปัญหาเคยมีปัญหาก็จริงอาจจะไม่ลงตัวอาจจะงอนหน่อยบ้างนั่นนี่นู่นคุยกันไม่ลงตัวกันสำหรับฝ่ายของคุณแม่เขาแต่ ตอนเนี้ยมันดีแล้วไง
ก้องอายุเท่าไหร่ตอนนี้
จะยี่สิบห้าปีนี้ครับ
ตอนเกิดเหตุเท่าไหร่ยี่สิบสามยี่สิบสามยี่สิบสี่
ประมาณยี่สิบสาม ครับ
โอ้
นะ
อ่ะทีเนี้ยในนามของ แม่ของลูกเนาะเขาเลี้ยงลูกเรามีความรู้สึกตัวเองเป็นยังไงครับเขาเลี้ยงลูกแทนเราเรา
ก็ก็ดีมากเลยครับก็ดีเลี้ยงลูกให้
อืม
ซื้อนั่นซื้อนี่มาให้ลูกใส่นั่นนี่ก็เป็นคนช่างแต่งให้ลูกก็เออก็ดีใจเออเขา
ก็เขาเลี้ยงลูกนี่มันเหมือนธรรมดาเด้อเธอ
แม่นเขา แม่นครับเขาก็ดี
ฉันนี่ผู้ชายเลี้ยงลูกฉันมันเมื่อยเธอก็สิงูแล้วกันมีลูกเนาะ
แม่นครับ
เหมือนว่าเขาก็เลี้ยงให้เรา
<coughs> แม่นครับแล้วก็เลี้ยงดีมากๆครับ
ดีป่ะบัดนี้ ถ้าไม่มีเขาเราก็แย่ถูกไหม
แม่นแม่น
ถ้าเราจะมาเลี้ยงลูกเราจะเอาเงินไหนมาหาเงิน
ครับ
ถูกไหมถ้าว่าเอาโอเคแหละวันนี้กล้องยุบบอกว่ากล้องจะเลี้ยงลูก แล้วกล้องจะ ไปหาเงินอยู่ไหนเพราะว่าตอนนี้กล้องก็ต้อง แหกปากทุกวันบนเวที
ครับ ก็บ่มีเวลาไปหาลูก
ใน
อืม
ก็
ในเวลานี้อาจจะสะดวกในการหาเงินมากกว่าที่เสียสี่สิไปแบบลงมือลงแรงเลี้ยง
ถามว่ามันเลี้ยงมันกับสีเลี้ยงได้บ่เลี้ยงได้แต่มันสีดีซ้ำเขาบ่เขาเลี้ยง
เออ เออ
ครับ
ผู้เขาเบ่งออกมาเออ
แม่นครับ
อันนี้ย่องดีเป็นบ่เขาชื่นชมเนาะ
แม่นครับผม
แม่ของลูกดีบ่
ดีมากครับ
ก็นั่นแหล้ว คันเขาบ่ดีเขาก็สิว่ากูบ่เลี้ยงมึงเอาไปเลี้ยงเลย
แล้วก็
เออ
แต่เขาก็เลี้ยงจนแบบว่าแปดเดือนเก้าเดือน
ครับ
เขากับ support ในในมุม
อาจจะพูดถึงเขาเออว่า
ที่
เขากับเป็นคนที่เลี้ยงลายถูกบ่
แม่นครับเขาก็เป็นคนมีเหตุผล
อาจจะมีเข้าใจกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างแต่วันนี้
มีเหตุผลแล้วก็ แม่นครับ ก็ก็เข้าใจกันทุกอย่างครับ
อ่า understand you know อ่า บาดนี้นี่ พอเรื่องเล่าเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้ว เราก็รับทราบตลอดเวลา ก็ต้องขอบคุณอีกี้ขยี้ข่าวด้วยนะฮะที่ไปสืบข้อมูลแล้วก็ ช่วยแถลงการว่าเขาเคลียร์กันแล้ว กี้กี้ก็บอกว่า
เออ
สูเศร้าบอกกันได้แล้วกี้ก็เลิศอยู่ต้องขอบคุณเพื่อนกี้แบบว่าเออต้องเออกี้บอกกี้ก็สืบจริงแหละเพราะกี้ก็รักความถูกต้อง กี้เลยบอกว่า พวกสูเขาเคลียร์กันแล้วเด้เขาดูแลกันเดเมียเขาเก่าพ่อบอกเลยเอ้ยไม่ไม่ใช่เมีย
ซึ่ง
อ่าแม่ของลูก
เออแต่แต่ กี้นี่คือเอาแคปแชทลงเนาะ
ใช่
แชทนั้นก็คือเป็น
ของของแม่ของแม่
เป็นแม่แม่ของลูกจริงๆซึ่งเขาก็เคลียร์กันแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วเขาก็ชื่นชมในแชท
ก็หลักฐานก็คือตรงนั้นแล้ว
ใช่ แต่ มันก็เป็นเรื่องรายละเอียด detail ที่ลึกลึกๆกันเนาะแต่ภาพรวมคือไม่มีอะไร
ไม่จริงๆ